สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอนกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนก็จะมาทำนี่เลยนะคะ เป็นคลิปวิดีโอเปิดกล่องนั่นเองนะคะ ก็เป็นกล่องของที่ช็อปมาจากเว็บ Konvy นั่นเองนะคะสำหรับเว็บนี้นะคะ ก็เป็นเว็บขายเครื่องสำอางแบบออนไลน์นั่นเองนะคะ เราสามารถกดสั่งได้ง่าย ๆ แค่คลิกเดียวนั่นเองนะคะ ก็จริงๆไม่คลิกเดียวแหละ แล้วก็แบบไปอยากได้อะไรนะคะ ก็ไปเลือกเลือกเอาได้เลยนะคะ สามารถเข้าอินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่แบบไม่มีเวลาออกไปข้างนอกนะคะ ก็เข้าอินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมั่นใจได้ว่าของของเขาเนี่ยเป็นเครื่องสำอางแบบของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อันนี้เขาเคลมมาเลยนะ เคลมมาแบบข้างกล่องเนี่ย แล้วก็เวลามีปัญหามีอะไรก็สามารถส่งคืนได้ภายใน สิบสี่ วันนั่นเองนะคะ ก็โอเคนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าของที่แอนซื้อมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ โอเค เรามาดูกันที่อย่างแรกนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้แอนจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกรอยดำรอยแดง แล้วก็พวกสิวค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะหาตัวช่วยนะคะ ในการลดเลือนจุดด่างดำนะคะ ลดรอยคล้ำรอยแดงจากสิวนะคะ ก็แอนก็เลือกตัวนี้มานะคะ อันนี้เป็นอ่า It's Skin นั่นเองนะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอ่า Power สิบ นะคะ Formula นะคะ with C Perfector นะคะ เป็นสูตรนี้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ช่วยในการลดรอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ส่วนราคาเนี่ย แอนก็ไม่ได้เก็บใบเสร็จไว้นะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กว่าบาท สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นรองพื้นค่ะ วันนี้แอนหยิบรองพื้นมาหนึ่งตัวนะคะ ก็เป็นของโบชัวนะคะ นั่นเองนะคะ ก็บูชัวนะคะ ก็เป็น Healthy Mix Foundation นะคะ เบอร์ ห้าสิบสอง นะคะ สีวานิลา นั่นเองนะคะ ก็อันนี้แอนได้ปาดที่แขนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ เนื้อรองพื้นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายเลยนะคะ ที่แอนดูนะคะ แล้วก็สีแบบค่อนข้างจะโอเค แล้วก็พอดีกับผิวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นแบบหอมอ่อนๆด้วยนะคะ สำหรับตัวรองพื้นตัวนี้นะคะ ส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ น่าจะเป็นรองพื้นที่เหมาะดีนะคะ สำหรับแบบช่วงอากาศณตอนนี้นะคะ ก็จะเริ่มเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะ ก็สำหรับรองพื้นแบบนี้นะคะ ช่วยให้ผิวหน้าดูแบบ healthy healthy ก็น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็โอเค มากันอย่างต่อไปเลยนะคะ ก็เป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นฮิมาลายานะคะ ก็เป็น Herbal Under Eye Cream นั่นเองนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ บำรุงผิวใต้ดวงตานั่นเองนะคะ ก็เป็นครีมบำรุงผิวนะคะที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ลดรอยหมองคล้ำนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ก็ด้วยประสิทธิภาพจากสารสกัดจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ที่แอนเลือกซื้อมาก็เห็นมันแบบเออส่วนผสมอะไรมันก็ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ เพราะว่าทำมาจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ลองใช้ไปแล้วเมื่อคืนก็ถือว่าแบบ โอเคเลยนะคะสำหรับตัวนี้ไม่แพ้ไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ก็สำหรับแอนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาแบบรอยคล้ำใต้ตาเกิดจากการนอนดึกบ้าง แล้วก็โรคประจำตัวนะคะที่แบบเป็นโรคภูมิแพ้แล้วก็มีรอยคงรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็ เราจะชอบแบบคนที่เป็นภูมิแพ้จะชอบแบบคันตรงบริเวณตาแล้วก็ใช้มือ ถูอย่างเงี้ยมันก็เกิดริ้วรอยขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็อาจจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะโอเคขนาดไหนนะคะ ถ้าแบบว่าใช้ดีก็จะเอามาบอกเพื่อนๆละกันนะคะสำหรับตัวนี้ ส่วนราคานะคะ ถ้าแอนจำไม่ผิดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ โอเค มากันอย่างต่อไปเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะ แอนก็ไปได้ลิปสติกมานั่นเองนะคะ ก็เป็นลิปสติกของอ่า โฟร์ ยู ทู นะคะ เป็น Lipaholic นะคะ ของ โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะคะ สีที่แอนเอามาเนี่ย อันนี้แอนซื้อมาแบบเป็นเซตนะคะ เซตนี้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ตกอยู่ที่แท่งละประมาณ เก้าสิบเก้า บาท อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็ ดูได้จากสีนะคะ เดี๋ยวแอนจะเอาให้ดู ก็เป็นสามสีประมาณนี้นะคะ ที่แอนเลือกมานะคะ เดี๋ยว แอนคงใช้ไม่หมดแหละ เดี๋ยวก็คงจะเอามาหยิบแจกแจกเพื่อนๆในเพจนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบสน- สนใจอยากได้ก็ไปเล่นกิจกรรมได้ในเพจนะคะ อ่า สีที่แอนเอามาเนี่ยเป็นเบอร์สีศูนย์ สอง ศูนย์หก แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนั่นเองนะคะ ก็เป็นสามสีที่เขาจัดเซตมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ เรามา ที่จริงของที่แอนช็อปมาเนี่ยก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนที่เราจะ แบบกดแบบสั่งซื้อค่ะ เขาก็จะมีแบบของให้เราแบบสามารถซื้อได้ในราคาที่มันถูกๆอะไรประมาณนั้นนะคะ แอนก็เลยเลือกของอันนี้เป็นของ ยี่ห้ออะไรเนี่ย Yves Rocher หรือเปล่า อะไรสักอย่าง อันนี้แอนแลกมาในราคาแบบ เก้า บาท ถือว่า คุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่ช่วย ปกป้องสัญญาณอะไรพวกนี้ของริ้วรอยอะไรประมาณ ก็ประมาณนั้นนะ เพราะว่า เราก็อายุแบบเยอะแล้วนะ ยี่สิบห้า ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็เลยต้องหาอะไรที่แบบช่วยในการลดเลือนริ้วรอยนั่นเองนะคะ แอนก็เลย เอาแบบเป็นไซส์ทดลองมานะคะ อันนี้ก็เป็นสูตร day cream แล้วก็ night cream ในราคาแบบ เก้า บาทนะคะ ก็เอามาลองดูก่อนนะคะ ใช้ดีเราอาจจะไปซื้อแบบ ของตัวจริงมาใช้ก็ได้นะคะ ก็สำหรับหลอดเล็กๆเนี่ยก็ใช้ได้เป็นหลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ แอนว่าก็ คู่เช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเองนะคะ ก็ ถือว่าเหมือนกับได้ฟรีนั่นเองค่ะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆ แล้วก็เขามีแบบ ใบส่วนลดอะไรก็ไม่รู้มาให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับเว็บ Konvy เนี่ยค่ะ เขามีบริการแบบถ้าซื้อสองชิ้นนะคะ ก็ส่งฟรีไปเลยนะคะ แล้วก็ อ่าซื้อครบ หนึ่งพัน บาทเนี่ยสามารถมีบริการแบบเก็บเงินปลายทางได้นะคะแอนก็ใช้เป็นบริการนั้นนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นเว็บที่เราสามารถแบบใครที่ไม่มีเวลาก็สามารถแบบกดแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะเพราะว่าเออแอนเข้าไปดูในเว็บเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าโอเคเลยนะแบบว่าสี อย่างเช่นรองพงรองพื้นเนี่ยเขาก็จะมีการเทสสีให้บอก สีผิวของเราอายุอะไรประมาณนั้นแล้วก็ มันจะมีเป็นกราฟไอตัววงกลมอะให้เราเลือกนะคะมันก็จะ ได้สีที่แบบตรงกับความต้องการของเรามานะคะก็มีสีเขาก็ ทำแบบให้มาเรียบร้อยค่ะคือเหมือนเป็นการทางเลือกในการตัดสินใจซื้อของเราเอง นะคะก็โอเคค่ะหมดไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนะคะเปิดกล่องนะคะของ Konvy นะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้แอนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะขอฝาก เฟสบุคแฟนเพจ ของแอนด้วยนะคะเดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย